วันนี้ผมก็มีโอกาสได้เดินทางมาเช่าพระนอกสถานที่นะครับ ลูกค้าก็ได้ส่งภาพวัตถุมงคลมาทางไลน์นะครับ ผมก็ได้ประเมินราคาไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ถูกใจราคาก็เลยได้นัดกันวันนี้นัดกันที่โรบินสันสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเช่าพระวันนี้กันนะครับ ว่าผมจะได้วัตถุมงคลทั้งหมดกี่รายการนะครับ แล้วก็มูลค่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันครับ
แสดงว่าราคาวัดหมดเลยพี่ส่วนใหญ่ใช่ไหม
บางบางบางองค์ก็บวกมาเยอะเหมือนกันนะ
อืมบางองค์ก็บวกมาเยอะ
ตอนนั้นหลวงพ่อกำลังดังนะ
อ๋อช่วงปีอะไรพี่ตอนนั้น
ช่วง มันหลายปีแล้วจำไม่ได้แต่ช่วงที่ไปจับฉลากเหรียญชนะมารนะ
อืม
ปีอะไรเลย
ห้าเก้า
เออประมาณนั้น
ตอนนั้นมา
จับได้ เนื้อเงินหน้าทองคำมาพวกเยอะเสื้อกันใหญ่เลย
เอาละ <laughs> ตอนนั้นเท่าไหร่พี่บวกไปเยอะไหม
แต่โอ้ ตอนนั้นจากวัดสี่พันห้า
อืมจะขายบวกไปแล้ว
ขายบวกไปแล้วขายบวกไปหมื่นสอง
อ๋อแต่ถ้าขายวันนี้ก็ยังได้สองหมื่นอยู่นะพี่ประมาณแต่ถ้าแต่ก่อนก็แพงกว่านี้ตอนมันแพงอ่ะ
อืม
ก็ตามช่วงเวลาไปนะพี่นะ
ใช่
แต่ดีต้นทุนพี่ไม่แพงไง
เออ
ราคาวัดหมด พอรวยนี่ก็ไปเช่าที่วัดป่ะครับพี่
เข้าวัดมาทุกเจ้าชุดกรรมการมาด้วยนะ
<laughs> อ๋ออ๋อเป็นชุดเหรอพี่มีทองคำไหม
ได้เป็นชุดกรรมการปล่อยไปหมดแล้วปล่อยตอนตอนแพงก็ได้ราคาอยู่
เอาเหรอตอนนั้นก็น่าจะได้ราคาอยู่มั้งอืมก็ดีแล้วพี่ เพราะช่วงพีคๆก็ได้ราคาสูงอยู่
ใช่
พวกนี้ตอนนี้ก็เหลือพันกว่าบาทพี่ทันใจอ่ะ เหรียญหนึ่งแบบก็
ก็มีเหรียญหนึ่งที่ว่า
นี่พี่ได้มาไงครับเนี่ย
ในกลุ่มนะครับเจ้ามาในกลุ่ม
อ๋อซื้อมาแพงไหมพี่
หลายบาทอยู่เหมือนกัน
ประมาณเท่าไหร่
สามพันห้าหรือไงวะ
อ๋อก็เรทๆนี้แหละพี่ แต่ตอนตอนตอนนู้นก็ถ้าพีคมันก็จะขึ้นไปเท่าตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ตอนนี้มันก็อยู่เรทๆไม่ข้ามเนี่ยแหละพี่สามสิบสามห้าสี่พัน แท้แท้พี่ ถ้าเป็นเนื้อเงินเขาจะมีโค้ดสองอันข้างบน ถ้าเป็นเนื้ออื่นก็จะเป็นโค้ดตัวเดียว เหรียญหกรอบ แต่ถือว่าพี่ก็โดนราคาไม่แรงนะ ถ้าแรงก็เกือบ
เช่าตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่ยังไม่ดังนะครับ
<laughs> อ๋อ
หลวงพ่อเริ่มมีคนรู้จักอะไรเงี้ยเช่าไว้
ก็ถ้าสักสี่พันได้ไหมพี่พอขายก็อยู่เวทสี่สี่สิบห้าไม่ข้ามห้าสิบเนาะก็บวกให้พี่หน่อยหนึ่ง
ได้ ได้
โอเค แต่ถ้าตอนพีก็อาจจะได้ ก็ตามชั่วโมงไปนะพี่นะ
ได้
ตามเรทราคาไป อันนี้ที่ผมบอกพี่ไปอยู่ประมาณหกพันเนาะ
ได้
ครับตรงนี้ หกพันอันนี้สี่พันก็เป็นหมื่นหนึ่ง
อืม
พวกนี้หลักร้อยพี่จะ
อ่ะปล่อยไปเลยมาแล้วก็ปล่อยไปเลยโอเค
<laughs> อาพันหนึ่งแล้วกันพี่ขายได้มันเจ็ดแปดร้อยอ่ะโซนนี้พันหนึ่ง
ขอบคุณมาก
โอเค ก็เดี๋ยวผมคำนวณเงินให้พี่เลย
อ่ะ
เนาะโอเคตรงนี้หมื่นพันนะพี่หมื่นหนึ่งกับพันหนึ่งหมื่นพัน แล้วก็อันนี้สามพันนะพี่ เอ้ยมันมีอันนี้เดี๋ยว อันนี้ขายได้ประมาณสี่ห้าร้อยผมซื้อพี่สี่ร้อยแล้วกัน เนาะไม่ได้คำนวณไม่ให้พี่ สี่ร้อย หมื่นพันบวกสามพันสี่นะพี่แล้วก็อันนี้สี่หมื่น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย โอเคเนาะ โอนตังค์ให้พี่
ก็จบให้บี้เขาไปที่ ห้าหมื่น กว่าบาทเลยนะครับสำหรับชุดนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับจะเป็นพระทั่วไปก็ได้เนื้อทองคำก็ได้นะครับสามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ตอนนี้ทางร้านก็รับซื้อทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขันเงินเครื่องเงินต่างๆนะครับพระทองคำกรอบทองคำนะครับรายการต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็นนาคก็ได้นะครับท่านใดมีรายการแบบนี้นะครับก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเช่าพระนอกสถานที่ที่ไหนหรือว่ามีวัตถุมงคลอะไรมาให้ดูกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม